ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ผมก็จะมาพูดถึง 12 สถานที่ท่องเที่ยวสวยที่สุดในไทยต้องไปลองไปสักครั้งในชีวิตนะคะ 1. หาดถ้ำพะนาง หาดถ้ำพะนางเป็นหนึ่งในไฮไลท์การท่องเที่ยวริมทะเลของจังหวัดกระบี่ สถานที่ท่องเที่ยวสวยที่สุดในไทย เป็นชายหาดขาวสะอาด ที่มีวิวหน้าผาหินปูนและถ้ำต่างๆ เมื่อเดินไปสุดหาดจะพบกับถ้ำที่ล้อมรอบด้วยหาดทรายขาวและน้ำทะเลใส ในช่วงเที่ยงวันชายหาดจะเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยว ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมตลอดทั้งปี 2. เกาะราชา หนึ่งในหมู่เกาะทะเลอันดามัน ได้ให้การจัดอันดับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสวยที่สุดในไทย อันดับที่ 10 ของโลก มีชื่อเสียงในเรื่องหาดทรายขาวบริสุทธิ์ และน้ำทะเลใสดูดคริสตัลคือเกาะราชา ถือเป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมของจังหวัดภูเก็ต ดึงดูดนักท่องเที่ยวที่ชื่นชอบการดำน้ำตื้นแบบ one day trip ได้ตลอดทั้งปี 3. หาดไร่เล หาดไร่เลในจังหวัดกระบี่ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวสวยที่สุดในไทย ซึ่งเป็นที่รู้จักในเรื่องหาดทรายขาวละเอียด และน้ำทะเลใสสะอาด ได้รับความนิยมในหมู่นักท่องเที่ยว โดยเฉพาะผู้ที่ชื่นชอบกิจกรรมปีนหน้าผา ทิวทัศน์อันน่าทึ่งของหาดไร่เล ดึงดูดทั้งนักท่องเที่ยวต่างชาติและคนในท้องถิ่น ทำให้ที่นี่เป็นจุดหมายที่ทุกคนในประเทศไทยต้องมาเยือน อย่าพลาดที่จะสัมผัสความสวยงามของหาดไร่เล 4. ถ้ำมรกตเกาะมุก เกาะมุกหรือที่รู้จักกันในชื่อถ้ำมรกตแห่งอันดามัน เป็นเกาะที่ใหญ่เป็นอันดับ 3 ในทะเลตรัง นอกจากชายหาดที่สวยงามแล้ว เกาะมุกยังมีสถานที่ท่องเที่ยวสวยที่สุดในไทย อันเป็นเอกลักษณ์อย่างถ้ำมรกตอีกด้วย ถ้ำเล็กๆ แห่งนี้ทอดยาวประมาณ 80 เมตร และผู้มาเยือนจะต้องลอยฝ่าความมืดเพื่อเข้าไป โดยจะเข้าไปได้เฉพาะในช่วงลงน้ำลงเท่านั้น ภายในถ้ำจะพบกับน้ำทะเลที่มีสีเขียวมรกต ชวนให้นึกถึงอัญมณีอันงดงามที่ซ่อนอยู่ ทำให้ผู้มาเยือนตกตะลึง 5. ไร่ชาฉุยฟง เชียงรายเป็นจังหวัดที่มีชื่อเสียงด้านสถานที่ท่องเที่ยวสวยที่สุดในไทย เช่น วัดร่องขุ่น บ้านดำ และดอยตุง อีกทั้งยังเป็นจังหวัดที่มีการปลูกไร่ชาตามแนวเทือกเขา ทัศนียภาพอันงดงามตระการตาของภูเขาสูงที่รายล้อมทุ่งชาเขียวที่ยอดยาวไปไกล โดยมีท้องฟ้ามืดครึ้มเป็นฉากหลัง สามารถชมได้ที่ไร่ชาฉุยฟง อำเภอแม่จัน ซึ่งเป็นทำเลทองสำหรับการปลูกชาคุณภาพสูง และมีกิจกรรมให้นักท่องเที่ยวได้ถ่ายรูปสวยๆ กับไร่ชา หากคุณเยี่ยมชมในตอนเช้า คุณอาจเห็นเกษตรกรในท้องถิ่นเก็บใบชาสดๆ นอกจากนี้ยังมีร้านกาแฟในสถานที่เพื่อรองรับผู้มาเยือน เป็นที่น่าสังเกตว่าเกือบทุกอย่างในคาเฟ่นั้นทำมาจากชาทั้งหมด 6 สกายวอล์ก ทะเลหมอกอายเยอเวง หลายๆคนใฝ่ฝันที่จะได้สัมผัสกับธรรมชาติ และรู้สึกเหมือนกำลังเดินอยู่ท่ามกลางทะเลหมอกและเมฆปุย ความฝันนี้เป็นจริงแล้วที่สกายวอล์กอายเยอเวง จุดชมวิวทะเลหมอกเบตง จังหวัดยะลา หากคุณมีโอกาสได้เห็น คุณจะรู้สึกเหมือนถูกมนต์สะกด นอกจากนี้สกายวอล์กยังมีความสูงกว่า 2,038 ฟุตเหนือระดับน้ำทะเล โดยมีทางเดินกระจกใสยาว 61 เมตร 7 ดอยอ่างขาง เรียกได้ว่ามีปีละครั้งเท่านั้นที่จะได้ชมความยิ่งใหญ่ของซากุระเมืองไทย โดยไม่ต้องบินไปไกล นั่นก็คือดอยอ่างขาง ในช่วงที่ดอกนางพญาเสือโคร่งบานสะพรั่ง สองข้างทางขึ้นสู่ดอยอ่างขาง ที่ประดับประดาด้วยดอกไม้สีชมพูอ่อนๆ งดงามอย่างเหลือเชื่อ นักท่องเที่ยวสามารถเดินเล่น ถ่ายรูปอันเงียบสงบตามจุดต่างๆ และเพลิดเพลินกับทิวทัศน์อันน่าทึ่ง นอกจากนี้ดอยอ่างขางยังเต็มไปด้วยสถานที่ท่องเที่ยวสวยที่สุดในไทยอื่นๆ อีกมากมาย เช่น สถานีเกษตรหลวงอ่างขาง ไร่ชา 2,000 ฟาร์ม สตรอเบอรี่หนองแล จุดชมวิวม่อนสน จึงสามารถกล่าวได้ว่าสามารถมาเยือนที่นี่ได้ตลอดทั้งปี 8 3,000 โบก สถานที่ท่องเที่ยวสวยที่สุดในไทยยอดนิยมแห่งหนึ่งในจังหวัดอุบลราชธานี ประเทศไทย คือ 3,000 โบก หรือที่รู้จักกันในชื่อแกรนด์แคนยอนแห่งประเทศไทย สิ่งมหัศจรรย์ทางธรรมชาตินี้แสดงให้เห็นถึงความงดงามและความยิ่งใหญ่ของประเทศไทย ในรูปแบบที่ไม่เหมือนใคร 3,000 โบกเป็นกลุ่มหินทรายริมแม่น้ำโขง ที่ทอดยาวออกเป็นชั้นหินขนาดใหญ่ครอบคลุมพื้นที่ถึง 10 ตารางกิโลเมตร แน่นอนว่ากิจกรรมหลักๆอย่างหนึ่งของนักท่องเที่ยวคือ การได้ถ่ายรูปสวยๆกับหินรูปร่างต่างๆ จุดเด่นอยู่ที่กลุ่มหินมิกกี้เมาส์ เนื่องจากมีความคล้ายคลึงกับตัวการ์ตูนชื่อดัง การก่อตัวของหินโผล่ขึ้นมาจากน้ำ ประมาณเดือนพฤศจิกายนถึงเดือนพฤษภาคม โดยช่วงเวลาชมที่ดีที่สุดคือ ตั้งแต่เดือนมกราคมเป็นต้นไป 9 ภูชีฟ้า ภูชีฟ้าเป็นยอดเขาที่สูงที่สุดในเทือกเขาดอยผาหมีชายแดนไทยลาว อำเภอเถิน จังหวัดเชียงราย ลักษณะทางธรรมชาติที่โดดเด่น เป็นหน้าผาแหลมที่ยอดเขาทอดยาวไปสู่ท้องฟ้า ชี้ไปทางชายแดนฝั่งลาว จึงได้ชื่อว่าภูชีฟ้า จุดเด่นอย่างหนึ่งของภูชี้ฟ้าคือทิวทัศน์ธรรมชาติที่สวยงามมาก โดยเฉพาะในช่วงฤดูหนาว ติดอันดับสถานที่ท่องเที่ยวสวยที่สุดในไทยทุกปี มีนักท่องเที่ยวจำนวนมากมาสัมผัสอากาศเย็นชมพระอาทิตย์ขึ้นที่สวยงาม หรือแม้แต่โอบกอดทะเลหมอกที่ปกคลุมไปทั่วทุกพื้นที่เสมอ 10 น้ำตกทีลอซู น้ำตกทีลอซูอันงดงามสถานที่น่าสนใจตั้งอยู่ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าอุ้มผาง จังหวัดตาก ถือเป็นน้ำตกที่สวยที่สุดในภูมิภาคเอเชีย โดยเฉพาะในช่วงฤดูฝน น้ำตกมีลักษณะเป็นหน้าผาหินปูนขนาดใหญ่ ตั้งอยู่บนระดับความสูง 900 เมตร เหนือระดับน้ำทะเล ทำให้เสียงน้ำลดหลั่นดังก้องไปทั่วป่าโดยรอบจากระยะไกล ผู้ที่ยังไม่ได้เยี่ยมชมสิ่งมหัศจรรย์ธรรมชาติแห่งนี้ ถือว่าพลาดอย่างมาก 11 ปราสาทหินพันยอด ปราสาทหินกลางทะเลเร้นลับหรือที่รู้จักกันในชื่อปราสาทหินพันยอด จังหวัดสตูล มีอายุกว่าล้านปี ตั้งอยู่ในหมู่บ้านบ่อเจ็ดลูก ภายในอุทยานแห่งชาติตะลูเตา ตามความงามตามธรรมชาติที่น่าประทับใจนี้ เป็นผลมาจากการที่เปลือกโลกสูงขึ้น และกระบวนการกัดเซาะตามธรรมชาติ ทำให้เกิดหินที่มีรูปทรงเป็นเอกลักษณ์ และมีรอยประทับฟอสซิลต่างๆ เช่น แมงป่องทะเลโบราณ ปลาหมึก และกระดองงวงช้าง 12 ภูลมโล สำหรับผู้ที่สนใจสำรวจความงามของธรรมชาติที่แท้จริง แนะนำหมู่บ้านซากุระหรือดอกพญาเสือโคร่ง ให้ดอกสีชมพูบานสะพรั่งทั่วเนินเขา ต้องไม่พลาดการไปเยือนอำเภอภูหลวง อำเภอด่านซ้าย จังหวัดเลย แหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่ถูกจัดให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวสวยที่สุดในไทย มีดอกไม้สีชมพูมากกว่า 100,000 ต้น นักท่องเที่ยวสามารถเพลิดเพลินกับความงามอันน่าทึ่ง และถ่ายภาพที่สวยงามได้ในช่วงฤดูหนาว ที่เย็นสบายของทุกปี ก็ขอจบคลิป 12 สถานที่ท่องเที่ยวสวยที่สุดในไทยต้องลองไปสักครั้งในชีวิตไว้เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเกิดชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซัพซะไคร้ เพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อไปให้ดียิ่งขึ้นด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะคะ ขอบคุณครับ